สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ragnarok Twilight นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ 51 ของเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็ วันนี้กิจกรรมไต่อันดับนะครับ ก็ เป็น ไต่อันดับสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ถ้าเราจะเข้าไปร่วมเขาเรียกอะไรนะไต่อันดับก็นี่ครับ ไปอัพสัตว์เลี้ยง แล้วก็ กิจกรรมก็จะมีการสุ่ม ก็อันนี้การันตี เขาก็การันตีนะครับ การสุ่ม สุ่ม 400 ครั้งนะครับ จะได้ รับ 1 อันข้างบนนะครับ แต่ถ้าคนโชคดีก็อาจจะไม่ถึง 400 ครั้งก็อาจจะได้ของ แล้วก็คานิวาล ก็จะได้พวกนี้ ส่วนตัวนี้จะเอาไปทำอะไรก็นี่ครับ นี่ก็เอาไป ซื้อตรงไหนเนาะ ก็ตรงนี้ครับ ถ้าเรางงเข้าไม่ถูกก็ ร้านแต่อันดับนะครับ มันจะได้ตัวนี้เนาะ แล้วก็เอามาซื้อ ตัวไหนที่ร่วมกิจกรรมนะครับ แต่อันดับมันจะเขียนเลยว่าไต่อันดับเห็นไหมครับ มันจะเขียน แถบอยู่ว่าไต่อันดับ เรามีเราก็ซื้อ หรือจะเติมเงินซื้อ เนี่ยครับ ก็ได้ ในตัวอะไรเนี่ย ไม่น่ารักเลย ต้องน่ารักแบบนี้สินะ หรือ เราใช้เพชรฟ้านะครับ ก็มาซื้อพวกนี้ไปอัพสัตว์เลี้ยงของเรา มันก็จะบอกอยู่ว่า อันนี้เข้าร่วมนะ ด้านบนจนถึงข้างล่างเนี่ยครับ แต่อันนี้ คืออะไร อันนี้กิ่งไม้นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเข้าร่วมหรือเปล่า พวกนี้ มันอัพไปมันก็เลยซื้อแล้วไปอัพมันก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มในกิจกรรมนะครับ แต่มันเป็นสินค้าลด พวกนี้ก็ มีบางอย่างที่แบบ ร่วมกิจกรรมนี่สัตว์เลี้ยงเนาะ อย่างอื่นก็ กิจกรรมอื่น ผมไม่ได้แบบ มีแค่กิจกรรม เขาเรียกอะไร ตรงเนี้ย มันมีทั้งหมดแหละ แล้วก็สำหรับ กิจกรรมวันนี้ก็คือ กิจกรรมสัตว์เลี้ยงเนาะ กิจกรรมไต่อันดับสัตว์เลี้ยง พรุ่งนี้ ก็จะเป็นกิจกรรมสมบัติ แล้วก็ อันนี้อะไร สมบัติ ก็เดาว่า วันนี้สัตว์เลี้ยง พรุ่งนี้สมบัติ เราได้ประมาณนี้ครับ ก็มีกิจกรรมเติมเงินนะครับ ตามนี้เลย เติมแล้วก็จะได้สุ่ม กิจกรรม แลนแคทก็ยังอยู่ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปอีกกี่รอบนะ ก็ เข้ามาปลูก รดน้ำต้นไม้ ปลูกต้นไม้ แล้วก็ช่วยรดน้ำเพื่อน อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นกระถางสำหรับคนรักเนาะ ใช่ปะนี่ คู่รักรดน้ำกันและกัน คู่รักผมรู้อยู่ไหนละ ไม่ออนไลน์เลย ส่วนจะไปหาเหรียญจากไหน หรือเนี่ย จะไปหาพวกนี้มาจากไหนเนาะ มันก็จะบอก ว่าเนี่ย เหรียญก็เนี่ย ทั่วไป 3 วันเหรอ อันนี้จะอยู่กับเราอีก 3 วัน วันที่ 3 น่าจะเป็นอันนี้แน่เลย วันที่ 3 น่าจะไต่พลังแน่เลย แต่ปกติมามันก็ต้องมีเขาเรียกอะไรนะ วันที่3ไม่แน่ใจ แต่วัน พรุ่งนี้ สมบัติแน่นอน กิจกรรม อ๋อนี่ไง หลักการของผมจะดูว่า 3 วันเนี้ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งของสิ่งไหน สิ่งใด ก็นี่ครับ ก็เข้ามาตรงนี้เนาะ นี่ปึ๊บปึ๊บ ก็จะเห็นนี่ครับว่า วันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ พรุ่งนี้ ก็จะเป็น สมบัติ สมบัติ นี่ครับพลังรบ สมบัติ พลังรบ แน่นอนครับ3 วัน พลังรบ วันที่3ก็วันนี้ก็ เมื่อวานเนาะเมื่อวานจะ มีตัว เขาเรียกอะไร ฟังก์ชันเพิ่มนี่ จะมีฟังก์ชันนี้เพิ่มเนาะ เมื่อวานมีฟังก์ชันเพิ่มแล้วก็หินนี้ เราจะหาได้จากไหนเนาะ เนี่ยครับ มันมีหมุนกาชา บอกเก๊กเนี่ย ซึ่ง ยังไม่รู้ว่าจะไปค้ามาจากไหน ส่วนอันนี้มันเหมือนเขายังไม่เนี่ย มันได้จากตัวนี้ เวลาสุ่มครับมันจะได้ เสร็จภารกิจ ทั้งสองทั้งรับและลุกนะครับ เราก็จะได้ตัว นี้นะครับ เราได้ตัวนี้แต่ส่วน ภารกิจรุกนะครับเราจะได้ตัวนี้ แล้วก็จะมาเปิดเอา เมื่อวานก็ลองดูเนาะมันก็เปิดไม่ได้หรอกพวกนี้มันน่าจะต้องให้เสียตังค์หน่อยนึงแหละ หรือว่าลุ้นเอาไว้นานๆแล้วค่อยเปิด เนี่ยมันก็บอกว่ามีโอกาสได้รับ แต่ก็เมื่อวานก็ไม่ได้เหมือนกัน ได้แต่หินเนี้ย เราได้หินนี้มาใช่ไหม เขาเรียกหินอะไรอะ เหล็กนิน เราได้มาก็จะนะครับ มาอวยพรมาสุ่ม พอสุ่มแล้ว สุ่ม ถ้า เขาเรียกอะไร ถ้าไม่ได้ คิดว่าจะทำกิจกรรมอะครับ ก็สุ่มไปเลย ไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้าจะทำกิจกรรมอะครับ เราจะต้อง สุ่มในวันที่เล่นกิจกรรม ก็คือมันเป็นกิจกรรมฮีโร่ นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่สุ่มอะ มันจะใส่ออโต้ มันจะไม่เหมือน ก็เรียกอะไร มันจะไม่เหมือนพวก นี้ พวกของที่เราใส่เนี่ย พวกนี้ คือเราอัพเสร็จเราไม่ใส่ก็ได้ แต่ ตัวเนี้ย อุปกรณ์โฮลี่อะไรเนี่ย มันจะต้องใส่ มันใส่เองอ่ะ กดที่ตัวละครปุ๊บ มันใส่ให้เลย แล้วก็ตัวละครที่เป็น Triple S เท่านั้นนะครับ หรือ S 3 ตัว ส่วน 2 ตัวใส่ไม่ได้ ผมกดไปที่ตัวละครปุ๊บ มันก็ ขึ้นให้มันก็จะอัปเดตออโต้เลย มันก็จะใส่เองออโต้ ส่วนที่บอกว่า แน่นอนว่ามันมีกิจกรรมเขาเรียกอะไร ไม่ใช่กิจกรรมสิ เขาเรียกว่า เปลี่ยนคลาส เปลี่ยนคลาสเขาก็บอกว่าให้ใช้อุปกรณ์ Holy Hero เนี่ยครับ สีส้มขึ้นไป 4 ชิ้น สีส้มนะครับ ขึ้นไป 4 ชิ้นเนี่ย สุ่มเมื่อวานได้แต่สี ม่วงเนี่ย แต่เขาบอกว่าต้องได้สีส้มเท่านั้น แล้วก็ อะไรเนี่ย ฮีโว อีโว อุปกรณ์ อ๋อ เนี่ย อีโว ซึ่งมันจะต้องเป็นสีส้ม ถึงจะ อีโว ได้ สรุปไม่ง่าย ขึ้นคลาส ถัดไปนี่ไม่ง่ายเลย นี่ผมปลูกไว้ สุ่มกาชา นะครับ ถ้าครบตามจำนวนก็คือ 45 ครั้งเนาะ มันเท่ากับการเปิด 50 ครั้ง มันช่วยลดเราเขาเรียกลดทรัพยากรเราได้เยอะ สุ่มได้แต่หิน วันนี้เดี๋ยวผมลองมาทำดูว่า สัตว์เลี้ยงเนาะ หนึ่งอันจะคือกี่คะแนน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า คะแนน0เนี่ย ถ้า ผมอัพตัวนี้1ครั้ง ตอนนี้ คะแนนเป็น เดี๋ยวผมขอจดก่อน พลังรบก็คือ4 5 4 0 1 7 3กินอาหารไปนิดหนึ่งสิ ถ้านี้ได้ประมาณ ได้ 4 5 4 1 1 7 3ไม่รู้มันคำนวณยังไงอะ แต่รู้สึกว่ากินปลาไปตัวเดียว ได้มา 1,000 แล้วถ้า กินปลา2ตัว 2,000 โอ้ อันนี้เยอะ 3,000 1,000 1,000 ยังไม่ติดอันดับ50มาดูเขาคำนวณยังไง 2ใช้2อันเหรอ แต่เราได้คะแนน เราถึงยังไม่ติดอันดับ50เนี่ยไม่รู้มันใช้กี่คะแนน ได้อันดับ12แล้ว เป็นหมื่นขึ้นแน่เลย3,000 3,000 อันนี้พลังลบ เท่าไหร่ วิชาถัดไป ตอนนี้ ถ้าจะอัพพลังลบใช่ปะ1 3 1 9 0 2 4 3 ล้าน ใช่ไหม3 ล้านเลย ถ้าเราอัพ ปุ๊บมันจะเป็น4 ล้านนิดๆก็ยังไม่ติดอันดับอีก เพิ่มมาประมาณไม่ถึงล้าน ใช่ปะใช่สิ ลืมละเมื่อกี้เท่าไหร่ ต่อมาแล้วก็ เราทำอะไรได้อีก เราผสม อ๋อโอเค ก็ผสมไปเลย ได้มา1 ล้าน ทำอะไรได้อีก เซตได้ไหม ไม่ได้ ไม่ครบ ชมพูมีแค่2อันเอง ต่อไปก็ ตีบวก อันนี้ บวกอะไรได้บ้างนะ Attack เหรอ บวกอันนี้ดีกว่า หมด อันดับ9ก็ วันนี้น่าจะไม่ได้ เน้น ติดอันดับแค่มีส่วนร่วม ไม่เน้นที่หนึ่งนะ <laughs> น่าจะไม่ไหว ของไม่พอ ก็ติด1 ใน 10ก็ได้แล้ว อาจจะได้ไม่เยอะแต่ก็ได้มา ไม่พอ ยังไงก็ วันนี้ <coughs> ไม่สามารถ ดันอันดับได้ที่หนึ่งแน่นอน จะได้ที่หนึ่งแล้วก็หืดขึ้นคอเลย วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ